สวัสดีครับ เอส เพ ครับนำผู้ชมนะครับมาติดตามชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลมังกรฟ้าลีกหรือว่าไทยลีกสามนะครับรอบแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับวันนี้เราไปกันที่สนามมังกรฟ้าเมืองเลยสเตเดียมครับไปชมเกมคู่ระหว่างเมืองเลยนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของด้านพิษณุโลก เอฟ ซี ครับในส่วน
เมืองเลยยูไนเต็ดนะครับในระบบ สามห้าสอง นะครับพิษณุโลก เอฟ ซี นะครับวันนี้มาในระบบ สี่สามสาม ครับ
ที่สนามมังกรฟ้าเมืองเลยครับผู้ตัดสินคุณสมคิดสารพิมพ์ครับให้สัญญาณเริ่มการแข่งขันนะครับถือว่าแดดนี่แหม่ แดดจ้ามากเหลือเกินนะครับลงเล่นกันตอน สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ตั้งป้อมครับแล้วเลือกเปลี่ยนแกนลูกนี้อุ้ยบอลตกพื้นยังไงครับไปชนผู้รักษาประตูลูกนี้ฟาวล์ครับ
นานๆจะเห็นทีนึงครับโผล่มาสิบนาทีกว่าๆเนี่ย โอ้โหตรงนี้
ไปแล้วครับหาแล้วครับทางพิษณุโลกกุลบุรุษให้เข้ามาแล้วในทำชิงคืนจังหวะนี้บอลยังกึกกักกันอยู่แล้วมีโอกาสแล้วครับทางด้านของพิษณุโลกได้จริงครับอังเดลุยส์ลูกนี้โอ้โหโดนเหลี่ยมไม่ดีครับหลุดออกด้านข้าง
เนี่ยกุบุรุษ ลากมาแล้วจะให้มาเชน่าครับจะต่อ หนึ่งสอง ไม่ได้บอลฉลับมาครับสุดท้ายมาเชน่าแต่ต่อให้อังเดหลุยยิงแบบไม่ต้องจับแต่ว่าบอลมันปริ้นหลุดเสาแรกออกไปครับเหลี่ยมในการยิงบังคับให้ต้องยิงเสาแรกอย่างเดียวด้วยครับ
ไปแล้วครับโมไลล่าทางขวามีเพื่อนทิมออกมาสวยมากเลยครับเติมขึ้นมาแล้วครับณัฐพลลูกนี้เปิดเข้ามาได้โค้งลูกนี้ติดเซฟครับโอ้โหเกือบได้ประตูขึ้นนำครับทางด้านของเมืองเลย
ครอสเข้ามาแล้วโอ้โหโขกเหน่งๆเลยครับแต่โขกแล้วดันไปตรงตัวทางอนิรุธครับ
ไหนครับอัครเดชให้มาครับที่ทางณัฐวุฒิโอดเคาะเข้ามาด้านในสวยเลยครับทำชิงต่อมาครับมาเชน่าทางขวากุลบุรุษ ทันไหมครับอุทันด้วยนะฮะ แล้วยัดคืนมาครับมาเชน่าปาดลูกนี้เข้าไปเจ้าเปาโลได้โคกบอลย้อยๆลูกนี้ติดเซฟอีกแล้วครับโอ้โห แม่เน่งๆแล้วนะครับ เมืองเลยรอดไปอีกหนึ่งวาระครับแล้วลูกนี้ได้ฟาวล์ครับ
ตรงนี้ก่อนนะครับตัดกลับมาครับบอลเปิดเข้าไปได้โขกครับ super save อีกแล้วนะครับอนิรุธ โอกาสจบสกอร์นี่ครั้งที่หกแล้วนะครับของพิษณุโลกครับ ตรงนี้ ปินปัดได้ทัน
หลุย หลุยเลาะเข้าด้านในมีพื้นที่แล้วครับหนีมาได้ทำชิงกันกับทางเจ้าเปาโลลูกนี้ทะลุมาสลันได้ยิงติดเซฟครับ เกือบได้ประตูครับทางพิษณุโลกครับ
อันนี้หลุยผ่านได้หนึ่งครับแล้วจ่ายมา หนึ่งสอง แล้วสุดท้ายเนี่ยบอลทะลักมาถึงซารานโอ้โห พลิกยิงด้วยซ้ายเลยนะครับ บอลแรงมากนะครับแต่ไปตรงตัวทาง พานุพันธ์เลยครับโอ้โหรับไว้ได้ นะครับ
แล้วก็ จบ ในช่วง สี่สิบห้านาทีแรกนะครับฟุตบอล
เอาครับเกมครึ่งหลังเริ่มแล้วครับ
ที่สนามมังกรฟ้าเมืองเลยครับผู้ตัดสินครับคุณสมคิดครับให้สัญญาณเริ่มเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับ ทุ่มเข้ามาเป้าอยู่ที่เบรนาโดโอพลิกได้แล้วครับเอาสิครับมีโอกาสแล้วแต่ว่าโอ้โหมีคนมาขโมยซีนครับ เบรนาโดงงเลยครับอภิวัตรครับวิ่งเข้ามาตะบันลูกนี้
จังหวะทุ่มมาแล้วดูครับ บังแล้วพลิกสวยมากนะเฟิร์สทัชตรงนี้จะตามไปยิงต่อโอ้โหแต่ตรงนี้มีอภิธานใจโอ้โหสอดมายิงเฉยเลยครับ
มาเทอัสออกขวาโอ้มาแล้วครับณัฐพลทับถนนครับแลบขึ้นมาแล้วยิงเลยลูกนี้ติดเซฟยังสกัดทิ้งยังไม่ดีเท่าไหร่ครับโอ้โหสุดท้าย เป็นแฮนด์บอลของทางณัฐพลโดนเตะบอลยัดมือครับแม่
โอ้เร็วจีเลยครับจังหวะ จ่ายมาตรงนี้แล้ววิ่งมาโอ้โหยิงมันบอลน้ำหนักอาจจะไม่ดีด้วยนะครับแล้วตรงนี้สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่า ไปโดนเตะอัดแล้วเป็นแฮนด์บอลไปครับ นี่ครับโอ้โห ฟ้อง
วีรวัฒน์บอมลูกนี้ลักไก่ครับแล้วกรรมการ ยกหรือเปล่าครับโอ้ยกครับแม่ ตุงตะข่ายไปแล้วแต่ไม่ได้ครับ
อืมก็ล้ำจริงๆเลยครับ โอ้ถือว่าออกตัวมาแล้วไม่อยู่ในลายนะครับจังหวะการยิงของปชาเกตทิพย์
สู้กันสุดๆจริงๆครับวันนี้ทั้งสองทีม เปิดยาวๆลูกนี้ขึ้นมาล้มลงไปกรรมการอุ้ยปล่อยแล้วยังไงครับล้มจังหวะนี้ก็จุดโทษสิครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อครับมามีคลายสแมัคท้ายเกมครับมาชนะโดนผู้รักษาประตูพานุพันธ์เกี่ยวล้มลงไปครับ
โอ้โหตรงนี้ใบเหลืองไปด้วยเลยครับพานุพันธ์จูเฮง คือตรงนี้ไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินนะครับพานุพันธ์แต่ดูก่อนครับภาพช้า โอ้โหมีจังหวะไปเกี่ยวหรือเปล่านะครับตรงนี้ครับ โอ้มีโดนนะครับ โดนเท้าขวากิเบโตมาเชน่าจริงๆครับ
ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับเจ้าเปาโลวิ่งลูกนี้อัดด้วยขวาเรียบร้อยครับโอ้โหยิงไปตรงกลางครับแม่เจ้าเปาโลครับ หนึ่งศูนย์ ครับพิษณุโลกครับบุกมาขึ้นนำเมืองเลยไปแล้วช่วงท้ายเกม
ยิงตรงนี้ พุ่งไปแล้วนะครับโอ้โหสุดท้ายไม่ทันจริงๆครับมันไปกลางประตูครับ เยือกเย็นมากๆนะครับโอ้มีหลอกรอนิดนึงด้วยนะครับให้ ผู้รักษาประตูพุ่งก่อนแล้วก็เลือกยิงนิ่มๆเข้าไปครับ
ตอนนี้นี่ทดเจ็บนี่ชูขึ้นมาแล้วนะครับห้านาทีครับกำลังจะหมด ในช่วง นาทีแรกไปครับ โอ้เปิดเข้ามาจังหวะนี้ครับทางด้านของเมืองเลยโอ้ไม่ได้ยิงครับน่าเสียดายครับทางด้านของอัมพรครับแต่งเยอะไปนิดนึงฮะมาครับเมืองเลย ทำอะไรต้องรีบนะครับผู้ตัดสินไม่รอแล้วครับโอ้โหแหมช้าไปนิดนึงครับทางเมืองเลยที่สุดแล้วนะครับผู้ตัดสินคุณสมคิดสารพิมพ์นะครับให้สัญญาณหมดเวลาการแข่งขันนะครับฟุตบอลมังกรฟ้าไทยลีกสามรอบแชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรกของทางกลุ่ม เอ นะครับเมืองเลยเปิดบ้านเอาชนะพิษณุโลกไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมธีรวัฒน์การไวทิพย์ครับคุณทันทัศน์วินิตมานนท์อำลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ